มือขวาว่า หากได้น้องพรามาเป็นแม่บ้านหนึ่งนางฟ้าไม่แจ้งจางปางไม่ตื่นไม่ทางรายมันแบกกว่าคนดีเอ้าอาเย็นนี้ละขวมีสักกะทะ
โอ้โหหิวเลย
อยู่กินกับใครมีไหมเรือเพื่อนที่นั้น ฝีมือน้องรถมันคงเข้าคันได้กินร่วมกันที่คงนั้นฝันถึงแก เมื่อคืนนี้ฝันเห็นแกงฟักทอง
โอ้โห
มาซะเหลืองเลย
คิดว่าฝันเห็นพระ
ไม่ใช่
สวัสดีครับผม
อารมณ์สวยๆกันแล้วกันจ้ารอบนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสองท่านนะครับผมอ่ะฝากเนื้อฝากตัวกันหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ
มือสายยิ้มโต
อ่ะสามคนแล้ว
มือขวาว่า
เข้ามาฝากกดไลค์กด
หากได้น้องรามาเป็นแม่บ้านหนึ่ง
แชร์กันหน่อยเนาะ ก่อนที่จะมาแจกเครดิตเพื่อนๆนะครับ
ปาง
พาเพื่อนๆมานั่งเล่นเกมกันด้วย
ราย มันแบกว่าคนดีเอ้าอาเย็นนี้แล้วจะแกงอะไรจ๊ะ อยู่กินกับใคร
เข้ามาใหม่
มีไหมเรือเพื่อนที่ไหน
ถ้าใครยังไม่มี user นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ
ฝีมือน้องรถคงเอากัน
ปัก ยูทให้ไอ้ปักลิงก์ให้นะแล้วก็รบกวนไปสมัครแจ้งยูทมาเนาะ เราจะมาเล่นกิจกรรมแจกเครดิตกันนะ ฟรีๆเลยทีเดียว
กับเราก็แล้วกันนะครับในช่วงนี้ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะจ๊ะ
ลำงามๆลำงามๆเด้อแม่เด้อ
ยังอยู่ต่อนะจ๊ะ แม่ปันเลี่ยมทอง แหมต้องรวยขนาดไหนครับเนี่ย ขนาดฟันยังเลี่ยม
ใครที่เข้ามาใหม่นะจะแจกเครดิตฟรีนะครับ
สายยันตะวันแช่ส่องและแม่ฟันเริ่มทองแล้วมาร้อง
รบกวนแจ้ง user หน่อยนะใครไม่มี user ยังไงก็
จากกินละหากิน
กดลิงก์สมัครให้หน่อยนะครับ
อยู่รำแคนและรำแคนสวยดีเอ้ารำแพ้ได้รำแคนสวยดีแต่ว่าเพื่อนนี้มันตับต้อยเหมือนกับตายน้อยทิมคนปราณีไปฟันทองมาร้องเรียกหา
มันมีลิงก์สมัครกับลิงก์เขาเรียกว่าอะไร ลิงก์สมัครและ ลิงก์เข้ากลุ่มไลน์นะเพื่อนๆนะ
แก้วตายังมาเนี่ยพี่จากไปไม่เห็นนารีจากไปแล้วไม่เห็นนารีมาทำให้พี่เราร้องทุกวันราวระบมและหัวใจไปขาดร้อนราระบมหัวใจไปขาดร้อนเอ้าสวนหนุ่มมันเป็นหนุ่มดันได้แล้วก็ไปเที่ยวบางไปแล้วแม่คนตางอนเชิญมีคนอ่อนอันนี้ไปกับพี่อนิจจาวารีทำให้พี่ระเมอตัวเธอจะรักพี่ไหม
มาพูดคุยกันหน่อยนะเพื่อนๆนะ
ไม่เล่าและไม่ปันละเรียบ
ทั้งสี่คนนะครับ
ทอง
ใครมาแล้วแบบฝากกด
สารคามลำ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใครมาแล้วคอมเมนต์มาให้หน่อยนะเพื่อนๆนะ
และแต่วันใช่แต่ไปฟันเลี่ยมทองแล้วมาร้องลำแพ จากกินละหากินไกลแดง
มีใครอยู่ไหมเอ่ย
แล้วมาอยู่รำแคนในรำแคนสวยดี
พาเล่นเกมพาเล่นเกม
สวยดีแต่เวลาพี่นี้มันตับต้อยเหมือนกระต่ายน้อยทิมคนละปานีไปฟันทองมาร้องเรียกหา
ไม่เอาเครดิตฟรีกันเหรอเพื่อน
จากไปแล้วไม่เห็น
ไม่เอาเครดิตฟรีกันเหรอเอาไปเล่นไม่เอากันเหรอ
เราร้องทุกวันราวระบมและหัวใจไปขาดร้อนราวระบมและหัวใจไปขาดร้อนสวนลุมนั้นมันหนุ่มนอนใจแแล้วก็ไปเที่ยวบางไหมแล้วเป็นคนตางอนเชิญเป็นคนอ่อนนั่นนี่ไปกับพี่อธิตาวารีทำให้พี่ระเมอส่วนเธอจะรัก
เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆนะ
ส่วนเธอจะรักพี่ไหม
เอารักไปเล่าอะไรไม่ฟันเหลี่ยมทองรักรักไปเล่าอะไรไม่ฟันอะไร
เปิดไมค์ปะเนี่ยอ๋อเปิดอยู่นะ
เชิบเชิบ
แป๊บนึงขอเช็คก่อนนะครับ
อย่าไปในจังหวะรำวงกันแล้วกันในช่วงนี้นะคะ
ปีไปให้แบบ หนักๆก่อนเลยแล้วกันปีไป
พระอาทิตย์ร้อนเหลือเกิน มันจะร้องอยู่ดวงจันทร์
มีพระอาทิตย์ด้วยเหรอตอนนี้
สปอตไลท์นี่แหละ
อ่ะเดี๋ยวรอบนี้จะพาทุกท่านไปหาผัวฝรั่งกันนะจ๊ะ
ที่ไหนที่ไหนเนี่ย ผมจะพาคุณไป แอฟริกาก็แล้วกันนะฮะ
โอเค
ยาวไป
รถเกือบชนน้องเพลินมองอาจารย์นี่เดินมาดูท่าทางสง่าถูกใจต้องตาสาวไทยเสียจังลามาลาลิงติงละเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลา
เฮ้ยโอจะลาละเฮ้ยโอจะลา
จะละจะละจะละจันนี่
เชิบเชิบ
จะละจะละจะละจันนี่หล่อดีมีแฟนหรื
ครับผม โอ้โหช่วงนี้กำลังโสดเลยนะครับผมนะ
อยังโอ้โห
inbox ได้เลยครับหลังไมค์ครับ
สูงหล่อผิวขาวในตาน้ำขาวนี่เอ่ยเอาไหมละสาวไทยใบเฉยแอบอิงขเนยกอดเกยเคียงข้างเกี่ยวละเกี่ยวอังกอกอกออากังละกอกออากังอ่ะ
จ้า กังละก็อากัง
นะเพื่อนๆนะ
จะละจะละจะละจันนี่
อยู่ตรงไหนนี่
เข้ามาไม่เอาเครดิตฟรีกันเลยเหรอวะเนี่ยโอ้ยเหงาเลยทีเดียวเชียว
นี่ หน้าตีน่ารักน่า ชังเป็นตากล้องนี่ไงจอนนี่ที่รัก
เดี๋ยวให้เสียไป โอ้โห
ใจช้ำทั้งปีไม่เคยมีความสุขสบายโอ้ยฉันละนายความยากจน
สวัสดีนะครับสวัสดี
จอนนี่ทำไม
จัง
นะ
หน้านิ่งเหลือเกิน
มีแฟนรักเขานั่งกินนอนกินอ้าวมีแฟนรักเขานั่งกินนอนกินทำยังได้บินไปอเม ริกา
จ้า
จอนนี่ที่รักฉันสมัครใจไฟปองสาวไทยใจถึงขอจะออกว่าอย่าได้มองว่าไม่มีค่าลาละมาลาลิงติงละเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลาอ่ะจะละจะละจะละจอนนี่
ลาละเฮ้ยโอจะลา เชิบเชิบ
จะละจะละจะละจอนนี่วันนี้ โอเค
มีใครอยู่หรือเปล่าทำไมมันไม่มีคอมเมนต์เลยเพื่อนๆเลย
โอเคนี่แปลว่าอะไร
โอเคแปลว่าตกลง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีแฟนไทยใจช้ำทั้งปีอะไม่เคยมีนะความสุขสบายโอ้ยฉันละนายความยากจนจัง
สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับกดลิงก์ได้ไหมมีใครกดลิงก์ได้ป่ะเพื่อนๆ
มีแฟนรักเขานั่งกินนอนกินมีแฟนรักเขานั่งกินนอนกินทำยังได้บินไปอเม ริกา
ยาวไป
จอนี่ที่รักฉันสมัครใจไฟปองสาวไทยใจถึงขอจะออกว่าอย่าได้มองว่าไม่มีค่าลาละมาลาลิงติงละเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลาอ่ะจะละจะละจะละจันนี่
เชิบเชิบ
จะละจะละจะละจันนี่วันนี้ รำวง ถัดหน้า ออกมารำวงด้วยกันนะฮะ
จ้า
ช่วงนี้ขยับจังหวะกันขึ้นมาสักนิดนึงละกัน
สวัสดีเพื่อนๆนะเพื่อนๆนะ
อีกหนึ่งเพื่อเพลง
วอนลมฝากรักละกันนะจ๊ะ
อย่าไปกับพี่เจนี่ไทยรถแห่กันแล้วกันจ้า เฮ้เฮ้
ช่วงนี้หนาวแล้ว
อ๋อเครดิตฟรีอ่ะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดฝาก100 บาทนะครับถ้าใครมียอดฝาก100แจกผมหน่อยนี่ ใครมียอดฝากนะครับผม100 บาทโยนสลีปนะเพื่อนๆนะเข้าไปในกลุ่มเลยนะกลุ่ม7ยับนะเพื่อนๆนะ
สุดคำครวญหนาว
เดี๋ยวเรามาแจกเครดิตฟรีๆกันเลย50เครดิตนะครับเพื่อนๆนะ
และฉันยังคงจำ
ก็ย้ำก่อนนะเพื่อนๆใครที่แบบเข้ามาแล้วก็ เล่นเขาเรียกว่ายังไงอะ
คำไม่จด
เล่นไปด้วย
ไม่พลาด
ได้รางวัลไปด้วยแล้วพร้อมนะเพื่อนๆนะพร้อมลุ้นรับทองนะเพื่อนๆนะ ทองคำนะเว้ย
ว่ายังไงครับ
จะหาว่าแบบไม่บอกอีก
เธออยู่ หนใด เมื่อคืนละเมอว่า
อะไรสิ
นางรำเนี่ยอยู่ตรงไหน
ใครที่สมัครมาแล้วแจ้ง user ได้เลยนะเรามาหมุน
ตอนนี้ยังขี้อายอยู่นะคะ
เกมมาหมุนวงล้อกันเพื่อน
ล่องหนลำล่องหน
วงล้อได้รับเครดิตฟรีๆไปเลย
วอนลมจ้าพาคู่รักของ
อ่ะใครเข้ามาใหม่นะแจ้ง user กันหน่อยแล้วกันเนาะ
นอนสะ
สมัครเข้ากลุ่มก่อนนะต้องเข้ากลุ่มก่อนนะครับใครสมัครแล้วเข้ากลุ่มไลน์ไปด้วยนะ
อยู่แห่งไหนเรื่องคู่ใจ
สมัครเข้ากลุ่มไลน์ก่อนนะครับมารับเครดิตฟรีกันเด้อ
ยังครางครวญพาใจปวนปันหนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน อกพี่ป้องกันลมเคยโศกเคยสมแสนนา
ใครสมัครมาแล้วนะแจ้ง user ให้เฮียหน่อยแล้วกันเนาะ
ได้จงเอ็นดูใจ
คนโสดเขาว่ายังไงรอบ
ทำไงจะได้ครับแค่สมัครนะเพื่อนๆนะ
ขอพักหายใจ
ไปสมัครที่ผมปัก
ยอก
ไปสมัครที่ลิงก์ผมแจ้งไว้นะเพื่อนๆแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้ากลุ่ม ไลน์นะครับผมมันจะมีไลน์อยู่นะเพื่อนๆนะ เข้ากลุ่มไลน์เข้ามานะครับ
รำสวยซะด้วย
เหมือนมาลำสงกรานต์
มีกลุ่มไลน์อยู่เพื่อนๆกดกลุ่มไลน์แล้วก็เข้ามาในกลุ่มนะ
คือจำทนฝืนนอน
ณตอนนี้ใครที่สมัครแล้วนะแจ้ง user มาเลย
ลาลา
พิมพ์มาเลยนะพิมพ์ user มาเลยนะเพื่อนๆนะ
ในเรื่องคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญพาใจปวนปัน หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกพี่ป้องกันลม
สวัสดีเพื่อนๆมาใหม่นะครับผมพูดคุยกันได้นะพูดคุยกันได้นะ
ร้อนนอนกอดหมอนเพียงเดียวได้จงเอ็นดูใจ
อย่าลืมเข้ากลุ่มไลน์กันก่อนนะ กติกาง่ายๆเลยครับผม
ลงคอ
เว็บที่ผมเล่นนะเพื่อนๆนะ
ช้าช้า
แต่ง่ายจริง
เลขเข้ามาเลขเข้ามา
ไม่ว่าจะเป็นสล็อตบาคาร่าฟุตบอลหวยโอ้โหมีครบหมดนะเว้ย
หมดรอบครับกับรอบรำวงรอบที่สองเอา เรานะครับผม
หมดรอบหมดรอบ
แม่ยาไปกับพวกเราสองคนจ้า
ไม่มีใครอยากได้เลยเหรอ
หุยหุย
เครดิตฟรีอ่ะ
สามชาสามชามาแล้วเด้อ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีใครอยากได้เดี๋ยวลงนะเดี๋ยวไปตามกันต่อในเพจแล้วกันเนาะอันนี้ขึ้นมา test ดูว่ามีคนแบบ อยากได้หรือเปล่า
โบกพลิ้ว โบกพลิ้ว
ไปตามได้ในเฟซบุ๊กนะครับเพื่อนๆนะ
ลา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 
คิดถึง
ใครอยากตามก็อย่าลืมกดเข้ามาลิงก์ไลน์นะเพื่อนๆนะผมพอดีผมจะส่งลิงก์ไลฟ์สดให้ในกลุ่มไลน์นะ ใครอยากตามมาเอาเครดิตฟรีนะครับ
สุพรรณ จระเข้สามพาถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ที่นี่มิมีถ้อยต่ำ เอาวัดภูพารามยังจำสวยงาม
โอเคเดี๋ยวถ้าใครอยากตามไปตามต่อใน Facebook นะเพื่อนๆนะ
เป็นที่สักการะ
มา test มา test มา test ดู
รู้จักกันทั่วหน้า หากว่า